สวัสดีครับ ผลผลิตรอบที่แล้วออกเบิดแล้วครับ ไถปลูกรอบใหม่บัดนี้ ปลูกแต่ข้าวโพดอย่างเดียวครับ วางสายน้ำหยด แล้วก็โรยขี้ไก่ตาม แล้วก็โรยปุ๋ยสิบห้าสิบห้าตามครับ แล้วก็หยอดเม็ด ตามรูสายน้ำหยด ยี่สิบเซน แถวคู่ครับ ระยะร่องก็เมตรยี่สิบ จากสายนี้มาถึงสายนี้เมตรยี่สิบครับ รอบนี้เป็นข้าวโพดข้าวเหนียว หวานชมพูอย่างเดียว รอบนี้ลงสามถุงครับ สามถุงเม็ด สามกิโล ถุงละกิโลครับ เร่งมือเร่งมือให้มันทันราคา รอบนี้เฮ็ดส่งแม่ค้าอย่างเดียวครับ รอบที่แล้วส่งแม่ค้าได้หกร้อยห้าสิบโล ที่เหลือฝักบ่งามก็ขายตามบ้าน ฮึบ หยอดคู่ครับ ข้างสายน้ำหยด แต่เห็นหูน้ำหยดบ่เห็น <laughs> หยอดไปเลยวะ
เห็นแล้วเนาะ อืม ว่าไปเรื่อยๆ <laughs>
บ่เห็นแล้วน้ำหมอกมันอันนี้
ถึงบอกว่ามันถี่ไงน่ะ มันก็ถี่แหล้วเนาะ
บ่ถี่ดอก เขาเอารถไถแฮ่งสิบแปดเซนเท่านั้นมั้ง ที่เขา
มันก็สิบแปดอยู่บ่
ตัวนี้มันยี่สิบเด้
ข้าวโพดหวานเด้ บ่แม่นข้าวโพดสัตว์เด้
ข้าวโพดหวานนี่ฝักใหญ่
บ่ อยากเอาอัน อยากให้มัน
เออ ข้าวโพดอันนี้เขาก็เอารถไถคือกันนั่นล่ะ บ่มีไผมาดูเหน็บคือเฮาดอก มันบ่แล้วง่าย
อืม
รถร้านมันปิดซื่อๆ เมื่อวานบ่ได้ซื้อมานำ บ่ถี่แฮงดอก อัดปุ๋ยเอา หยอดไวดีเว้ย คันมาหยอดมื้อวานนี่แล้วแล้วนี่
หนีเด้อ บ่ได้รับจ้างรับเชิญ หนีไกลๆ นี่แม่ สิมาเฝ้าหยังอยู่นี่
เฝ้าคน ย่างเตะสายน้ำหยดไปซั้นแหล้ว มื้อคืนมาหยอดยามมื้อคืนได้สี่แถว หยอดสี่แถวแล้วมาวางสายน้ำหยดอีก ฮอดสี่ทุ่ม <laughs> แล้วพอดี ได้ลูบหาเอาบ่ แนมบ่เห็น <laughs> น้ำหมอกมันบัง ฝั่งนี้วางเพิ่งแล้ว บ่ทันได้โรยขี้ไก่ บ่ทันได้โรยปุ๋ยอยู่ ทั้งเบิดสามสิบแปดแถว แถวละประมาณสี่ร้อยเม็ดครับ ตกสามถุงพอดีล่ะ ประมาณหมื่นห้าพันเม็ด น้ำหยดก็ต่อบ่ทันแล้วอยู่ครับ วางสายไว้ซื่อ เดี๋ยวต่อน้ำก่อน